สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่ทาง Eterwealth มีให้เราใช้งานนะฮะเป็นเว็บไซต์อะไรยังไงนะฮะ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมอธิบายการใช้งานและทำความคุ้นเคยกับเว็บไซต์ของทางเทรดเดอร์เนาะเปิดพอร์ตเติมเงินถอนเงินยังไง และวันนี้มันมีอีกเว็บไซต์หนึ่งครับ คือเว็บไซต์ของ ไอ บี และ ไอ บี คืออะไร ไอ บี เนี่ยคือมันย่อมาจาก Introducing Broker นะครับ Introducing Broker คือผู้แนะนำการลงทุนนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกัน เราสามารถแนะนำให้ผู้ที่สนใจจะเทรดหรือเพื่อนๆญาติพี่น้องของเรานะครับ ใครก็ตามที่สนใจเทรดเนี่ยมาเทรดกับเราได้ครับ โดยให้คนที่สนใจนั้นสมัครต่อผ่านลิงก์ของเรานะ แล้วเราก็จะได้ค่าแนะนำครับเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง เนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือค่า rebate จากการเทรด จำได้ไหมครับ เราเทรดเองเราก็จะได้ค่า rebate เองด้วย ค่า rebate นี้และค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ค่าแนะนำต่างๆ จากการทำ ไอ บี จะได้รับผ่านทางเว็บไซต์ ไอ บี ดอท อีเทอร์เวลธ์ ตรงนี้ครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้สามารถเข้าได้ทุกคนนะครับ ใครก็ตามที่สมัครทางโบรกเกอร์ไว้แล้ว เราสามารถเป็น ไอ บี ได้เลยนะ โดยปกติเนี่ยเราจะสมัครผ่านลิงก์นี้ใช่ไหมครับ trader dot etherwealth dot com อันนี้เป็นเว็บไซต์สำหรับเทรดเดอร์ ส่วนเว็บไซต์สำหรับ ไอ บี แค่เปลี่ยนด้านหน้าจาก Trader เป็นคำว่า ไอ บี แค่นี้เราก็เป็น ไอ บี แล้วครับนะเราเข้าเว็บไซต์นี้เลยโดยล็อกอิน ใช้ User และ Password เดียวกัน กับเว็บไซต์นี้นะฮะง่ายๆครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาหน้าตามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ คล้ายๆกับโบรกเกอร์ Eterwealth สำหรับเทรดเดอร์เลย เราไปที่เมนูแรกนะครับ เมนู Dashboard Dashboard ก็คือหน้ารวมหน้าหลักนะครับ มันโชว์ให้เราเห็นหมดเลยว่าเรามีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง เราได้ค่าคอมมิชชั่น เราได้ rebate อะไรเท่าไหร่อยู่หน้านี้หมดครับ ดูที่ช่องแรกครับ ไอ บี Wallet นะ เป็น Wallet เหมือนกันกับทางเทรดเดอร์แต่จะเป็นเทรดเดอร์ของอ่าเป็น Wallet ของ ไอ บี นะครับ มีเงินอยู่เท่าไหร่เนาะ ในช่องถัดมาครับ นะผมเลื่อนมาเนาะ จะมีอยู่ สี่ ตารางนะครับ เริ่มที่ตารางแรกนะครับ ตารางแรกนี้จะเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการเทรด นะครับ จากการเทรด เมื่อมีคนเทรดนะครับ เราหรือทีมงานหรือผู้ที่เราแนะนำมาเนี่ยนะครับมาเทรด ค่าคอมมิชชั่นจากการเทรดจะอยู่ตรงนี้ เราสามารถถอนตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเทรดครบ สาม หลอตนะครับ ส่วนช่องที่ สอง ทางด้านขวามือช่องนี้ครับ this month rebate ช่องนี้นะฮะเป็นเงิน rebate ที่เราได้เองนะครับ ในเดือนเดือนนี้จะระบุไว้เลยว่าเราได้เท่าไหร่ เราสามารถ transfer ได้ครับ โยกจากกล่องนี้ไปไว้ในกล่อง wallet ด้านบน เนาะ และกล่องที่ สาม นะ ด้านล่างนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น this month lot นะครับ ในเดือนนี้เราเทรดเท่าไหร่ personal lot ของผมจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ ส่วนทั้งทีมงานเราล่ะนะทั้งทีมงานเราเทรดไปเท่าไหร่แล้ว รวมกับตัวเราด้วยนะ ก็จะเป็น sub IB lot คือ ศูนย์จุดสองหก รวมทั้งเรารวมทั้งทุกคนเลยใต้สายงานเรา ส่วนช่อง this month fast start นะครับ ศูนย์จุดสี่ this month fast start นะครับ ในโบรกเกอร์นี้ใช้คำว่า fast start แต่ถ้าให้เข้าใจง่ายๆเลยคือค่า deposit นะฮะมีการฝากเงินเราได้เงินแล้วครับนะเมื่อมีการ deposit ปุ๊บ เราได้ค่า commission จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งค่า commission เนี่ยในหน้านี้นะครับ เราไม่สามารถกด transfer ได้เห็นไหม มันไปไหนล่ะ มันจะถูกโยกไปไว้ใน IB Wallet ทันทีเลยนะ อันนี้ผมโยกออกไปแล้วนะครับ ผมเอาออกไปแล้วนะ พอเราเลื่อนลงมาอีกครับ ด้านล่างจะมีลิงก์ครับ ลิงก์ เห็นลิงก์นี้ไหม ลิงก์นี้ครับ เราสามารถกด Copy ไปเลยนะ มันเป็น Partner Link Copy ลิงก์นี้ไปส่งให้สมาชิกหรือใครก็ตามที่เราแนะนำมาให้เขาสมัครผ่านลิงก์นี้ครับ เขาก็จะมาอยู่ใต้สายงานเราทันที ส่วนด้านล่างครับ เราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นของส่วนตัวนะครับ จะเป็นของส่วนตัวเราไม่รวมกับสายงานนะว่าเราได้ค่าคอมเท่าไหร่ rebate เท่าไหร่เทรดไปกี่ล็อตนะครับ อยู่หน้านี้หมดเลย นี่คือ dashboard ครับ ไม่ยากเลย ส่วนเมนูที่ สอง รายงานคอมมิชชั่น รายงานคอมมิชชั่นนี้ก็จะบอกเลยครับว่าเรามีคนติดตัวอยู่กี่คน ก็คืออาสมาชิกที่เราไปแนะนำมาเองกับมือเลยอะนะครับ มีกี่คนจะอยู่ตรงคำว่าเลเวลหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูในเลเวลอื่นๆนะครับ เราก็ลองคลิกๆดูนะอ่าคนนี้นะครับ คนนี้เนี่ยนะที่เป็นสีเหลืองนะครับ มีคนมาต่อใต้เขาแล้ว เขาก็จะอยู่ในเลเวลสองครับ ข้อมูลก็จะขึ้นโชว์ทั้งหมดเลยนะว่า ค่าคอมมิชชั่นจากคนนั้นคนนี้มาเท่าไหร่แล้วนะฮะ ประมาณนี้หน้านี้ก็ไม่ยาก ส่วนเมนูที่ สาม เป็นตารางรายงานนะครับ ตารางรายงานก็จะคล้ายๆกับตัวรายงานคอมมิชชั่นนะครับ แต่ตารางรายงานนี้เนี่ยก็จะบอกทั้งหมดคล้ายๆกับ Excel เนาะ บอกเลยว่าชื่ออะไรเลข ไอ ดี เท่าไหร่อยู่ในเลเวลไหน ติดตัวเราไหมนะครับ ตัวเขาเองเทรดเป็นยังไงออกหลอตหรือมีค่าคอมอะไรยังไงบอกหมดครับตรงนี้นะ เติมเงินคอมมิชชั่นหลอตอยู่ในหน้าตารางรายงานครับ สามารถเช็คในสายงานเราได้เลย ง่ายมากเลย ดูได้ง่ายๆเลยนะครับ และเมนูที่ สี่ เมนูธุรกรรมครับ จะมีการถอนเงิน การโอนจาก ไอ บี ไปเทรดเดอร์และประวัติธุรกรรมนะ ถ้าเราจะถอนเงินก็คลิกคำว่าถอนเงินนะครับ เงินที่อยู่ใน IB Wallet เราคลิกถอนมันก็จะไปอยู่ในบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้ตอนที่เรายืนยันตัวตนนะครับ จะถอนเท่าไหร่ก็กรอกลงไป ใช้รหัส โอ ที พี ไปที่อีเมลเหมือนกันกับทางเว็บไซต์ Trader เลยนะครับ เมนูถัดมาการโอนจาก IB ไป Trader นะ เมื่อเรามีเงินใน IB Wallet เราสามารถโยกย้ายเงินจาก Wallet นี้ไปใส่ไว้ใน Wallet ของ Trader ได้นะครับ เอาไปถอนหรือเอาไปเทรดก็ได้นะครับ ประวัติธุรกรรมนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเราฝากถอนไปเท่าไหร่นะ ส่วนเมนูอัปโหลดเอกสารเนี่ย อันนี้ก็จะเหมือนกันกับทาง เทรดเดอร์นะครับ เว็บไซต์ Trader เหมือนกันครับ เราอัปโหลดไปทาง Trader แล้ว ในนี้เราไม่ต้องอัปโหลดอะไรนะฮะ มีแค่นี้ครับ หน้าตาของเว็บไซต์ IB ใช้งานง่ายมากนะครับ ของ Trader ก็ง่ายเช่นกัน มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้ทางทีมงาน support อะไรตรงไหน ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดี